ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลา กรมประชาสัมพันธ์ ความถี่ FM 101 เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน หัวข้อข่าวประจำวันมีดังนี้ จังหวัดปัตตานีจัดโครงการส่งเสริมขยายพันธุ์สัตว์น้ำเพื่ออนุรักษ์ทะเลปัตตานี เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ณ ลานนกกระยาง อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี นางพาตีเมาะ สะดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธาน เปิดโครงการส่งเสริมขยายพันธุ์สัตว์น้ำเพื่ออนุรักษ์ทะเลปัตตานี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ระดับท้องที่ ระดับท้องถิ่น สมาคมการประมงจังหวัดปัตตานี ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ นักเรียน นักศึกษา และประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก โครงการนี้มีการปล่อยปลาจำนวน 400,000 ตัว และปล่อยปู 2 ล้านตัว เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำ ตลอดจนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูแหล่งที่อยู่อาศัยสัตว์น้ำวัยอ่อน และเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในบริเวณอ่าวปัตตานี ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเล และนำไปสู่การพัฒนาอาชีพประมงอย่างยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์สร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญในการเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ การอนุบาลสัตว์น้ำตามธรรมชาติในบริเวณอ่าวปัตตานี ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนสัตว์น้ำตามธรรมชาติลดลง โดยปลูกฝังให้ชาวประมงและชุมชนโดยรอบ ให้เห็นความสำคัญของป่าชายเลนว่าเป็นพื้นที่อนุบาลสัตว์น้ำ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยวัยอ่อนของสัตว์น้ำ ช่วยเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในบริเวณอ่าวปัตตานี ก่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเล จนกระทั่งนำไปสู่การพัฒนาอาชีพประมง สร้างความยั่งยืนในการทำประมงของชาวปัตตานี